สิ่งที่คุณเห็นครับที่อยู่ข้างหลังผมนี่คือ surprise ใหญ่ที่ผมกำลังจะให้กับเมียผม
อะไรรถใครอะ
และเธอ surprise
ตลกไม่ใช่ละ
ข้าพเจ้าซื้อให้จ้ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
โอ้โห
ทาดาฮัลโหล กันเองฮะ สิ่งที่คุณเห็นครับที่อยู่ข้างหลังผมนี่คือ surprise ใหญ่ที่ผมกำลังจะให้กับเมียผม มาดู นี่ นี่คือรถใหม่ล่าสุดของกันเอง Subaru Forester สองจุดศูนย์ ไอ เอส ไอ Sight อ่ะต้องบอกชื่อเต็มเลยเนื่องจากว่าเทคโนโลยีของรถคันนี้เป็นเทคโนโลยีที่รักษาความปลอดภัยได้ดีเยี่ยม สมรรถนะการขับขี่ยอดเยี่ยม เรียกว่าดีที่สุดในรุ่น ซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วเมียผมยังไม่รู้เลยนะว่าผมแอบไปซื้อรถมา เนื่องจากรูปลักษณ์ของรถคันนี้เอางี้ก่อนนะ ผมว่ารถปัจจุบันแล้วเนี่ยมันเป็นเกินกว่าพาหนะ มันเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้กับเรา และที่สำคัญมันบ่งบอกลักษณะนิสัยอ่ะมันเห็นถึงไลฟ์สไตล์ของเราด้วย รถคันนี้เป็นรถ เอส ยู วี ครับ ใหญ่โตโอโถงเหมือนอยู่ในบ้าน เอางี้ดีกว่า เนื่องจากว่าเมียของผมของเยอะมาก เวลาไปไหนตอนไหนเนี่ย บางทีไปแค่เช้ากลับเย็น เหมือนไปต่างจังหวัดทักสี่ห้าคืน อันนี้เมียผมถูกใจแน่นอน ตูดสวยงามงอนเหลือเกิน เปิดก็ง่ายนิดเดียวนี่ automatic กว้างขวางมาก สามารถหมกเมียเข้าไปในนี้ได้ด้วย และปิดอัตโนมัติด้วยนะจ๊ะ แอคเท่ปะ มาดูภายในก่อน เมียผมน่าจะถูกใจเช่นกัน เชิญครับ คนอวดรถ นี่ ภายในหรูหราโอโถงครับ วัสดุทุกสิ่งทุกอย่าง พรีเมียมล้วนๆ ให้ดูแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวดูว่าเมียข้าพเจ้าจะว่าอย่างไรบ้าง ต้องชมแหละ ผัวเป็นคนน่ารัก ซื้อรถให้เมียนะ แต่ว่าเมียชอบหรือไม่ชอบ ก็ช่วยไม่ได้เพราะซื้อแล้ว เมียจ๋า
อ่า อะไรวะ อะไร อะไรรถใครอะ
แล้วเธอ surprise ข้าพเจ้า
ตลกไม่ใช่ละ
ข้าพเจ้าซื้อให้จ้ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
โอ้โห
เออเห็นของเยอะ ของเยอะเหลือเกินเวลาไปไหนตอนไหน เออแล้วก็ชอบมาใช้รถเรา รถเราก็รกไง ชมแหละ ชมแล้วเป็นคนขนของได้ดี ก็เลยซื้อคันใหม่มาให้จ้ะ
โอ้
นี่จ้ะ ท็อปสุดในรุ่น
เอ้ยใหญ่ดีใหญ่ดี
เรื่องเครื่องยนต์ก็คือแบบสุด อันนี้บอกเลยว่าสุดอยู่แล้ว ความภูมิใจของผัว ซื้อของให้เมีย แต่ใช้บัญชีเมียนะ
เออเฮ้ยได้เหรอ
อ่ะไม่ได้ไม่ได้อยากเล่นอยากเล่น
เออดูดีดูดีสวยงามเลยอ่ะ
อ่า นี่ เปิด นี่
อ่า
นี่
โอ้โหเฮ้ยไม่ใช่แล้วโอ๊ย
ที่นั่งบีเลย ไป อ่า
เฮ้ย
นี่
แต่ว่าอยู่ได้จริงว่ะเฮ้ย
เห็นไหม มันกว้างเลยอ่ะ แล้วก็ปิดไปเลย
เฮ้ยแก เอ้ยไม่ได้
นี่ไง
เอ้ยไม่ได้
นี่ไง นี่ไง
ไม่ อยู่ในนี้ เฮ้
<laughs> เฮ้ยชอบชอบ
ย เฮ้ยแก
ไอหยอกเล่นไอหยอกเล่น
มันพอดีขาฉันเลยดูดิเหมือนเขาทำช่องไว้ให้วางเท้าตรงเนี้ย
เออไม่น่าเกี่ยวน่าจะเกี่ยวที่เธอตัวสั้น
เอาเหรอ
อ่ะลงมาลงมา
เออถ้าคนอื่น้อาจจะแบบ
โอ ยเดี๋ยวจะหาว่าแกล้งเมียเดี๋ยวจะหาว่าแกล้งเมียเอ๊บ
นั่งไม่ได้ โอ๊ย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 
เออ อ่ะไปดูในรถไปดูในรถเธอต้องชอบเพราะที่มันกว้างมากเอ๊ะ
เขาภูมิใจเสนอมากเลยอ่ะ
อ่ะแน่นอนสิซื้อแล้วไงซื้อแล้วไง
เออ
เอ๊ลองนั่งดูจ้ะวัสดุวัสดุพรีเมียมหมดเลย
เออ
เออ
นานๆทีเขาจะมา surprise นะ
เออ และจริงๆที่ซื้อคันนี้ให้กับบีเพราะว่าเหมาะกับบีมากเรื่องของความปลอดภัย
เหรอยังไง
มีทั้งระบบเบรกอัตโนมัติมีทั้งโอ้โหเอาเป็นว่าเยอะมากเดี๋ยววันนี้อยากไปไหนไหม
อ่าอ่า ก็จะไปถ่ายรูปไปกินข้าวไปทุกสิ่งตรงนั้นแหละ
อ่าโอเคงั้นไปเตรียมของอะไรให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลย
เออ ได้จ้ะฉันเตรียม
อ่าเฮ้ย
อ่า
โอ้โหไปไหนเนี่ย
ไป ไปถ่ายรูปไง
อันนี้อะไรไปต่างจังหวัดเหรอ
ไม่ก็มี prop
เมียผมเป็นคนบ้า
เอ้า
<laughs> หมดนี่เลยเหรอ
ใช่ก็ไหนๆบีซื้อรถคันใหม่ใหญ่ขนาดนี้แล้วเราก็จะต้องมา test ว่ามันแบบใส่ของได้เยอะจริงหรือเปล่าอะใส่ไปลูก
อ่ะอ่ะ เข้าเลยลูกปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะต้องมีอีกหนึ่งอย่างเดี๋ยวมีอีกหนึ่งอย่างเดี๋ยวมานะ
อะไรอ่ะไปไหนอ่ะเออ อ่ะใส่ไว้ลูกไปขอบใจมากลูกเอ้ยไปไปช่วยพี่พลอยไปถ้าทานจะมีของอีกไป
ชาดาน
เดี๋ยว
เดี๋ยวกูซ่าไปด้วย
เธอจะให้ประเดิมรถใหม่เลยเหรอ
ใช่ไปกูซ่าอยากเที่ยวด้วย
อ่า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 ไม่ต้องไปลูกไม่ต้องไป
อืมซ่าอยากเที่ยว
งั้นเอางี้ถ้างั้นเราไปกับซ่าเธออยู่บ้าน ไม่ได้
<laughs> ได้เหรอไม่ได้
เหรอ ซ่าอดไปลูกนะไปไปซ่าเข้าบ้านลูกซ่าเข้าบ้าน
โอ้ ซ่าอดไปเป็นพ็อปแม่เลย
เอาหมากูเป็นพ็อปว่ะโอ้อีบ้า มา
กว้างขวางหมาอยู่ได้ตั้งหกตัว ห่วงอะไร โอโก
เอาล่ะตอนนี้เราอยู่ในรถเรียบร้อยแล้วนะครับ
้ เย
มีกันเอง
้ พระเอง
บัวเองและแจนเองสี่คนในการ test drive รถใหม่อ่า
เออได้ขึ้นรถใหม่ของฉัน
ถูกต้อง Subaru Forester สองจุดศูนย์ ไอ เอส EyeSight เรากำลังจะลองระบบทุกอย่างที่เน้นไปเรื่องความปลอดภัยของรถยนต์คันนี้นี่คือรถที่เหมาะกับบีที่สุดในโลกเนื่องจากว่าบีเป็นคน
ตัวไหน ยังไง
เอ่อขับรถแย่เอาพูดตรงๆรถคันนี้ช่วยบีได้เยอะในเรื่องของความปลอดภัยจริงๆคันนี้นะถ้าเปรียบว่ามันเป็นรถที่ต้องการขนของเยอะๆรถยนต์
อย่าดูถูก ไหนว่ามาดิ
เอส ยู วี พูดง่ายๆรถคันนี้คือ
อืม
Top of the range นะ
โอ
เออ้ จ้าบสุดในรุ่นเอางี้ดีกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับในรถ segment เดียวกันคือเปรียบเทียบกันมาแล้วว่าคุ้มค่าโคตรๆและที่สำคัญความปลอดภัยคือมีครบเลยด้วย
อ่า อ่า
สี่ เทคโนโลยีชั้นนำที่เรียกว่าเป็นที่สุดของ Subaru Forester เลยอันนี้คือเลือกมาแล้วนี่คือสาเหตุหลักๆว่าทำไมถึงเลือกรถยนต์คันนี้ให้กับบีนั่นเองอย่างแรกเลยในเรื่องของตัวถังในเรื่องของโครงสร้างความปลอดภัยเนี่ยมันออกแบบมาให้มีความแข็งแรงมากขึ้น
โห อืม อืม
รอยต่อน้อยลงและมาส่งผลยังไงรู้ไหม
ยังไง
มันทำให้รถยนต์ของเราคันนี้ในการขับขี่นุ่มนวลมากขึ้นมีความสมดุลมากขึ้นแล้วก็ลดแรงกระแทกเมื่อเกิดอุบัติเหตุซึ่ง เคาะเคาะเคาะ เราก็ไม่อยากให้เกิดหรอกอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดถูกต้องไหม่
เออ ใช
และข้อสอง
อืม
เครื่องยนต์บ็อกเซอร์ต้องบอกว่าจริงๆแล้วสำหรับคนที่เล่นรถหรือว่าผู้ชายที่ชอบรถอยู่แล้วจะเข้าใจกันดีอันนี้คือจุดศูนย์ถ่วงต่ำและการวางของเขานะทำให้รถยนต์คันนี้มีจุดสมมาตรมีจุดสมดุลที่ดีมากๆเพราะฉะนั้นการยึดเกาะถนนจะทำได้ดีกว่ารถทั่วๆไปและที่สำคัญเงียบกริบมากกว่าเดิมนุ่มนวลยังก็มี
อืม อืม อืม
stabilizer ของกล้องมืออาชีพ คุณสามารถนอนได้เลยจ้ะคุณภรรเมียจ๋านอกจากนั้นชอบแต่งหน้าในรถ
หอมหรอ เออใช่ใช่
อันนี้คือเหมาะมากพูดในเรื่องของการใช้งานจริงๆเลยและกันสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่และกำลังจะหารถสักคันหนึ่งที่เหมาะแล้วก็อเนกประสงค์ในทุกการใช้สอย
อืมยังไง
แต่งหน้าในรถได้
เออ
นอนในรถได้ขนของไปต่างจังหวัดก็ได้และรถยนต์คันนี้เป็นรถ เอส ยู วี ที่ขับเคลื่อนสี่ล้อวงเล็บตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยความปลอดภัยจะมีมากกว่ารถปกติทั่วๆไปอยู่แล้วอย่างรถคันอื่นที่เป็นเอ่อ
อืม
four wheel บางครั้งก็จะ
อืม
four wheel บางครั้งก็จะสองล้อแต่รถยนต์คันนี้คือ all wheel drive คือขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมันจะมีแรงสมดุลมันจะสร้างสมรรถนะของเครื่องยนต์และสร้างความปลอดภัยที่ดีกว่าให้กับผู้ขับขี่และผู้ที่เดินทางมาด้วยนะจ๊ะและข้อสุดท้ายข้อที่สี่นี่คือจุดพีคที่สุดนี่คือดอกจันไปเลยสิบแปดดอก
โอ้ โอ้โหสิบแปดดอกเลย
สาเหตุนี้คือทำให้ซื้อเหมาะกับอัยดากันตถาวรมาก
ยังไงยังไงยังไง
นี่คือเทคโนโลยี EyeSight
อะไรอ่ะไอซ์ไซ
EyeSight เปรียบเสมือนดวงตาคู่ที่สามของรถยนต์คันนี้ที่ทำให้เราขับขี่รถยนต์คันนี้ได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น
โอ้โห ไหนมันยังไงคะ
นี่ ตาคู่ที่สามอีกหนึ่งคู่ทำให้เราเห็นอะไรอะไรได้มากยิ่งขึ้นในสิ่งที่เราไม่เคยรับรู้มาก่อน
อืม อืมใช่
เป็นเทคโนโลยีในการเพิ่มความปลอดภัยให้กับเราได้หลากหลายเหลือเกินอย่างแรกเช่นระบบเบรกอัตโนมัติคืออย่างบางทีเราก็ต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้เนาะโดยอวัยวะที่สามสิบสามของคนเราก็คือ
มือถือ
ถูกต้องเดี๋ยวนี้บางทีเธอเล่นมือถือเธอตอบไลน์เธอนู่นเธอนี่เธอนั่นแล้วบางครั้งเธอก็แบบเอ้ยเงยหน้าขึ้นมาอีกทีอ่ะพูดจริงๆว่ามันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ซึ่งต้องบอกจริงๆก่อนในการขับรถต้องมีสติและไม่ควรเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วแต่อันนี้สุดท้ายเขาก็อำนวยความสะดวกให้เราโดยที่ว่าสมมติเงยหน้าขึ้นมาปั๊บเฮ้ยมันกำลังจะเกิดอุบัติเหตุแล้วเมื่อระบบ
คุยงาน
EyeSight ได้เห็นว่าข้างหน้ามีสิ่งกีดขวางหรือมีรถยนต์หรือมีอะไรตัดหน้าเราอยู่เขาจะเบรกให้เราอัตโนมัติเพื่อเป็นการป้องกันอุบัติเหตุไม่ให้เกิดขึ้น
อืม เฮ้ย
โอ้สาธุขอบคุณครับ EyeSight ครับอืม
เจ๋งว่ากเลย
อ่าซึ่งจริงๆ EyeSight เนี่ยฉลาดมาก
อืม
เขารู้ด้วยว่าเขาเห็นอะไรอยู่อะคือเขารู้จักจักรยานเขารู้จักมอเตอร์ไซค์เขารู้จักรถเขารู้จัก
อ๋อ หมา
หมาไม่ได้อ่าเอ้ยดีเลยที่ถามเนื่องจากว่า
อ่าเหรอ เออ
EyeSight เนี่ยเขาจะเห็นในระยะที่เป็นระยะตรงแบบนี้แต่ถ้า
อ๋อ
อะไรที่มันเตี้ยเกินไปอ่ะ
อ๋อไม่เห็น
เขาจะมองไม่เห็นเพราะเขาจะโดนกระโปรงรถด้านหน้าบังอยู่
อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายครับย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นในการขับรถเราต้องมีสติเราไม่ควรทำอย่างอื่นนอกจากตั้งใจในการขับรถอย่างเดียวเท่านั้นแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นการป้องกันอุบัติเหตุนะมันจะตัดกำลังของเครื่องยนต์ชั่วคราวแบบ
อืม
automatic เลยเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่มันจะเกิดขึ้น
เฮ้ยดีอ่ะ
นอกจากระบบความปลอดภัยที่มีครบครันนี่ยังไม่หมดนะบอกเลยมันสวยงามอีกด้วยนะดูเป็นไงข้างในรถ
สวยงา
เอ
มแล้วดูแบบ
อดูพวงมาลัยซะก่อนนี่
เออดูดิ
ออกแบบมาแบบ Luxury Sport
Luxury Sport
อ๋อ แล้วเท่าที่เห็นนะ คือเอาจริงๆ คือเราจะเห็นรถยนต์ที่มีพวงมาลัยและมีปุ่มเต็มไปหมดคือใส่ฟังก์ชันมาเต็มไปหมดอ่ะ
เต็มมากแน่นมากหลายปุ่ม
เออ คือแบบโอ้โห คือเอาจริงๆ คุณต้องเรียนรู้นะว่าเขาใช้อะไรแบบไหนยังไงบ้าง เพราะมันมีประโยชน์กับคุณทั้งหมด
อืมอืมอืม
นอกจากนั้นนะ หน้าจอตรงนี้ นี่ นี่คือระบบที่เราใช้กับ EyeSight ประกอบกันมี สาม จอ
อืม
หน้าจอตรงนี้นะ นี่คือหน้าจอฟังก์ชันมัลติมีเดียทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้
อืม
และนี่อีกหนึ่งจอ
อื
เดี๋ยวกันจะลองระบบ
ม
Cruise Control ให้ดู
Cruise control
แต่อันนี้มันยิ่งกว่า Cruise Control เพราะเขาเรียกว่า Adaptive Cruise Control
เออ
มันมากกว่านั้น ธรรมดากันไม่ทำหรอก Cruise Control เป็นยังไงทำงานยังไงบีทำได้ไหม
เหมือนขับรถให้เราปะ
ใช่ ใช้มืออย่างเดียว จับที่พวงมาลัย
อ่า
เบรกไม่ต้องเบรก คันเร่งไม่ต้องเหยียบ แต่สมมติถ้าข้างหน้าเขาเบรกอยู่อะเราทำไง
อืม
เราก็ต้องเบรกอยู่ดี นั่นแปลว่ามันไม่ได้สะดวก
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงป่ะ
อ่าใช่
อ่าแต่ระบบ Adaptive
อืม
Cruise Control นะครับของ
อืม
Subaru Forester คันนี้ มันสามารถแปรผันตามความเร็วของรถคันหน้าได้
อืม โอ้โหฉลาดมาก
เออ หมายความว่าซึ่งพอเราเปิดระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็แค่จับพวงมาลัยอย่างเดียว
อ่า
และเพิ่มความเร็วจากพวงมาลัยตรงนี้ได้เลยเออเพิ่มหรือลดเพิ่มหรือลด
อ่าฮะ เออ
และสมมติรถยนต์ข้างหน้าเขาเบรก รถคันนี้จะเบรกให้เราทันที
เฮ้
เออแล้วถ้าเขาลดความเร็ว
ย
รถคันนี้ก็จะลดความเร็วตามรถยนต์คันหน้าทันที
เฮ้ยขนาดนั้นเลยว่า
เออ เดี๋ยวบีจะได้เห็นตอนที่รถมันโล่งมันใช้งานจริงแล้วมันจะเป็นยังไง แล้วก็นอกจากนั้นคือระบบความปลอดภัยอื่นๆของ EyeSight นะครับ ก็ยังมีอีกสามระบบก็คือเวลาเราออกนอกเลน มันก็จะมีเสียงปิ๊บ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 
อืม ง่วงนอนหรือหลับในหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
ปั๊บเอ้ยเออมันก็จะตื่นขึ้นมาพอดี
เออเอ้ยดีอ่ะฉลาด
นี่ ใช่ และอันสุดท้ายอันนี้กันว่ามันดีมากๆ ซึ่งเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะ แต่ว่าโคตรประทับใจเลยก็รู้สึกว่าเฮ้ย คิดได้ไงวะ สมมุติรถเบรกอยู่และติดไฟแดง คันหน้าเข้าไปแล้วเธอยังเล่นโทรศัพท์อยู่เลยสิ่งที่เกิดขึ้นคือข้างหลังบีบแตรแล้วก็พ่อมึงพ่อมึงเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดอีกต่อไป
แบบกดอยู่กดอยู่
เพราะเวลาที่รถยนต์คันหน้าเข้าไปแล้วอะแต่เธอยังไม่ไปอะเขาจะเตือน
เออ
อ๋อโอเค ต้องไปแล้ว
เออดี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 
อืม เดี๋ยวเราจะลองให้ดูนะสำหรับอันที่เราลองได้แล้วก็ไม่เสียวจนเกินไป เพราะฉะนั้นคนที่กำลังดูรถยนต์อยู่ก็เอาเป็นตัวเลือกอันนึงก็ได้ อันนี้พูดกันแบบว่าไม่ได้มานั่งรีวิวรถให้แบบรู้สึกว่าโอ้มันคือระบบเทคโนโลยีอะไรเนื่องจากว่านี่ก็ใช้ภาษาคนที่มันคุยรู้เรื่อง
อืมอืมอืม
นะอันนี้อธิบายพอได้ไหม
คือละเอียดดีมากอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอวะ
คือฟังแล้วฉันซื้อเลยอ่ะซื้ออีกคันเลยอ่ะ
จริงเหรองั้นเธอซื้อให้เราอีกคันได้ไหม
ไม่หรอกแต่มันดีนะ
อ้าวอะไรวะคือรถคันนี้ใส่ของได้เยอะมากนะเอาจริงๆแล้วอะเนื่องจากว่าจริงๆแล้วบ้านของกันกับพลอยต้องการรถใหญ่เพราะว่ามีหมากี่ตัวพูดไป
มีทั้งหมดเจ็ดตัว
แมว
หนึ่งตัว
เออเมีย
หมายถึง
เมียหนึ่งคนไง เพราะฉะนั้นมันก็ต้องขนของกันเยอะนิดนึง
อะไรแหละ
แล้วเวลาเราออกกองกันเองอะไรแบบนี้นะเราก็มีอยู่สี่คนไหนจะมีของมีของมี
อืม
prop มีอะไรทุกอย่างอีก มันก็ต้องใช้พื้นที่กันหน่อย ซึ่งอันนี้ก็ตอบโจทย์เนาะ การใช้สอยไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือว่าจะไปต่างจังหวัดกับครอบครัวกับสัตว์เลี้ยงก็ได้
เออ อืม
เมื่อกี้ยากุซ่ายังจะขึ้นเลย เห็นรถใหม่แล้วนี่งอนเลยนะ เมื่อกี้งอนพ่อมันว่ะ โดดแล้วอะโดดปั๊บแล้วโดนพ่อดึงอะ
สงสารพ่อ
แต่จริงๆก็คือถ้าเอาเมียออกเอาหมาเข้า ผมโอเค หยอกเล่นไม่มีอะไร <coughs> เป็นไง เฮ้ยนี่มันก็ไกลเหมือนกันนะบีเนาะจากบ้านเราเนาะ
อืม เออชั่วโมง
แต่ดีนะนั่งมาก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วทั้งระบบรักษาความปลอดภัยทั้งกำลังของเครื่องยนต์เนาะแล้วก็ตัวถังห้องโดยสารก็แล้วแต่ทำให้เรานั่งสบายเนาะ
อืม อืม
เออนี่ขนาดขับเองปกติต้องบ่นแล้วนะว่าเออเมื่อยว่ะ
เออ
แต่ว่าเออก็สบายดีนี่ว่ะ
เออ ชิว
ฝนตกนิดๆหน่อยๆเอ้ยช่างมันสบายสบาย
ๆเย็น
แล้วบีจะได้ถ่ายรูปไหมว่าวันนี้เนี่ยฝนตกขนาดนี้
ๆนั่นน่ะดิก็ไม่รู้แหละไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวหยุดตกค่อยถ่าย
เออ เฮ้ยเอางี้ยังไม่ได้ลองให้ดูเลยเมื่อกี้เล่าให้ฟังก็คือ Adaptive Cruise Control วิธีการใช้แค่นี้เอง นี่นี่นี่คือปุ่ม สำหรับ Adaptive Cruise Control
อ
กดเสร็จืใช่ไหมอ่าเราก็เซตไป
ม
หลังจากนั้นมันก็จะทำงานโดยที่จอมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้
อ
เห็นไหมื
ม
อ่าอย่างตอนนี้ทำงานแล้วนะ เราเซตอยู่ที่ สามสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราก็เพิ่มโดยการกดขึ้น
อืม
มันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ ทีละห้า ทีละห้า
อ่าเพิ่มความเร็วไปเรื่อย
อ่าดูนะ ที่บอกว่ามันแปรผันตามรถคันหน้าคืออย่างนี้ ลองดูที่จอนี้
ๆอ่ะ
เห็นปะ นี่มันกำลังตรวจจับ ข้างหน้าอยู่ว่ามีสิ่งกีดขวางหรือว่ามีรถอะไรอยู่ เห็นไหม มันเห็นเพราะข้างหน้ามีมอเตอร์ไซค์อยู่
เออ เออ
ทีนี้
อ่ะดูดิ
กันจะไม่เหยียบคันเร่งและไม่เหยียบเบรก
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะจะทิ่มตูดเขาปะเนี่ย
ดู เห็นไหมมันแปรผันตามอ่ะ คือเฮ้ยมันช้าตามเขาอ่ะ
เออ
ตอนนี้คือตั้งความเร็วอยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
เออว่ะ
แต่พวงมาลัยเราต้องจับนะจ๊ะ จะได้เห็นก่อนอ่ะ
<laughs>
คืออย่างตอนนี้ไม่มีอะไร มันก็จะไปตามความเร็วของเขา แต่ถ้ามีสิ่งกีดขวางข้างหน้าอยู่
อ่า
หรือว่ามีรถที่ใช้ความเร็วน้อยกว่าความเร็วที่ตั้งเอาไว้ เขาก็จะแปรผันตามคันหน้า
อ่า อ่า
อ่ะ เดี๋ยวลองเร่งความเร็วดู นี่ ตอนนี้ตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แปดสิบ
มีรถยนต์คันหน้ามา ดูนะ
ดูดิเฮ้ย
นี่นะ สังเกตดูเท้าได้เลย ไม่เหยียบคันเร่ง ไม่เหยียบเบรก
เฮ้ยนางไม่เหยียบจริงอะบีเฮ้ยเขาตื่นเต้น
อ่ะ เอารถ เอ้ยแท็กซี่มาแล้วแท็กซี่มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแท็กซี่มาเฮ้ย
เห็นไหม
เฮ้ย
เขาแปลความเร็วตามรถยนต์คันหน้าเลย
เอ้ยเจ๋งว่ะนี่เราผิดทางหรือเปล่าเนี่ย
อ้าว ไม่บอกทางล่ะ ถูกไหมเนี่ย
พี่แจนได้ดูไหม
ถูกแล้ว ถูกแล้ว เฮ้ยแต่ดูอยู่เห็นป่ะ เนี่ยพอข้างหน้าเขาเริ่มเร็วขึ้น เขาก็จะตามความเร็วของเราที่เราต้องการ
อ๋อ
แต่ถ้าข้างหน้าเขาช้าลง มันก็จะช้าลงตามความเร็วของรถยนต์คันหน้า ซึ่งระบบ Adaptive Cruise Control ทำงานได้ตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดู
เฮ้ยเฮ้ยอ้าบีบี อ้า บี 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 อุ้ยบี โอ้ยหัวใจฉันเต้นรัวมาก
การไม่ได้เหยียบเบรกไม่ได้เหยียบคันเร่ง นี่เราใช้ Adaptive Cruise Control อยู่เห็นไหม
เฮ้ย
เนี่ย
จอดแบบนุ่มๆหยุดแบบไม่มีอะไรกั้น
ฮะ แม่สีตางก็มา และมันก็จะขึ้นว่ามันโฮไว้ คือสมมติมันหยุดไม่เกิน
อ่า
สาม วินาที และคันหน้าเข้าไปต่อเหมือนไม่มีไฟแดง
อ่า
เขาก็จะไปของเขา เป็นระบบ Adaptive Cruise Control อยู่แล้วแต่ถ้ามันหยุดเกิน
อ๋อ อ๋อ
นั่นแปลว่าเดี๋ยวพอไฟแดงเสร็จปั๊บ เราก็ต้องกดคันเร่ง เขาก็ทำงานของเขาต่อไป นอกจากนั้นก็อย่างที่บอกคือมีระบบเบรกอัตโนมัติ มีระบบ
อืมอืมอืม
ตัดความเร็วของเครื่องยนต์ชั่วคราวด้วยนะ
เออดีอะ
เพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยให้กับเราอ่ะ
very good very well มากอ่ะ
เอ อแล้วอย่าลืมเดี๋ยวลองให้ดูเลยเวลามันเปลี่ยนลงเปลี่ยนเลนหรืออะไรเงี้ย สมมุติเราขับออกนอกเลนเขาก็จะมีเสียงเตือน
อ่า อ่าอ่า
อ่า และนี่มันมีด้านข้างอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะให้ดูเขาเรียกว่าไฟในการโชว์ blind spot
อ๋อ
blind spot พูดง่ายๆคือมันจะมีแบบ ช่องว่างอยู่เป็นจุดที่เรามองไม่เห็นเวลาจะเปลี่ยนเลนนึกออกปะเขาจะโชว์แล้วเขาจะกระพริบเพื่อเป็นการโชว์ว่าเฮ้ยมันมี
อ่าอ่า
รถมาด้านหลังนะอย่างที่เป็นมอเตอร์ไซค์เราก็มองไม่เห็นถูกปะแต่เนี่ยเขา
อืม
จะสังเกตได้เร็วมาก เดี๋ยวลองดูนะ แล้วเราไม่ไป เห็นไหมมันดังแล้ว
นี่ไงดังแล้ว
มันดังแล้วเราต้องไปละ
ดังว่าตึ๊ด
มันเป็นการเตือนเราเห็นไหม EyeSight มันดีจริงๆเอ้ยบางทีเฮ้ยคันหน้าไปแล้วเว้ยเรายังไม่ไปเลย
อ่าอ่า
ต้องไปแล้วนะจ๊ะอ่า
เออ
นี่ถึงบอกว่าดีมากจริงๆอ่ะ
เออดีอ่ะ
ยังไม่ลองอะไรอีกอยากลองอะไรการเปลี่ยนเลนถูกไหม
เออการเปลี่ยนเลนการเปลี่ยนเลน
อ่าโอเคดูนะ
เออนี่ไงไฟกระพริบกระพริบ
เห็นไหม นี่คือ
ไฟขึ้นส้ม
blind spot ไฟ blind spot มันก็จะโชว์แปลว่าตอนนี้สมมุติถ้าเราจะเปลี่ยนเลนไฟกระพริบอยู่แปลว่าอย่าพึ่งนะจ๊ะรอก่อนแต่ตอนนี้อ่ะถ้าไม่มีแปลว่าเราไปได้แล้วนี่คือระบบความปลอดภัยนะครับอย่างที่บอกคือ
อ่า
EyeSight นี่คือโคตรเจ๋งจริงๆสำหรับ Subaru Forester คันนี้ก็เลยซื้อให้บี
อืม อืม
และบีไม่คิดจะแบบว่ามีโบนงโบนัสอะไรให้เขาบ้างหรือว่าซื้ออะไรคืนให้เขาบ้างนาฬิกาสักเรือนไหมอะไรเงี้ย
ก็นี่ไงเดี๋ยววันหลังเขาก็จะขับให้บีนั่งมานั่งด้วยกัน
ไม่ไม่นาฬิกาสักเรือนไหม
ไม่
อ้าว อะไรวะ
รถสวยนะ
อ่ะจะถึงที่แล้วถ้างั้นเดี๋ยวพาเมียไปถ่ายรูปพาไปกินข้าวนี่ฝนตกดีไม่ดีอาจจะไม่ได้ถ่ายภายนอกก็ได้ได้ถ่ายข้างใน indoor อย่างเดียวส่วนหน้ามีนะ ขนของมาเยอะ แล้วขนลงเองด้วยนะ
บีก็ช่วยเขาขน
ไม่
เอ้ย ที่นี่ที่ไหน
นอกบ้านจ้ะนอกบ้านเราใหญ่จ้ะเดี๋ยวแหลมเดี๋ยวโบ้หัวทิ่มเลย
บีถ้ามันมีหลังคามันคือในบ้าน
เหรอวะ ได้เหรอวะ ไปใกล้ถึงแล้ว แต่สมมติเราจะเปลี่ยนเลนสมมตินะเราเปิดไฟเลี้ยวเดี๋ยวเราจะออกเลนขวาปั๊บ ถ้าไม่มีแปลว่านี้เปลี่ยนเลนได้นี่แต่ถ้ากระพริบนี่เห็นไหมมีมอไซค์มาเดี๋ยวดูมอไซค์ผ่าน
อ่า เออ
อ่ะ เฮ้ยมันฉลาดมากรถคันนี้
เออดีอ่ะ
อ่า
อ่า
ถึงแล้วร้านนี้เหรอ
ใช่
เออ
เฮ้
ถึงแล้วร้านที่เมียผมอยากมา ร้านอะไรแวะ
เป็นไงสวยงามไหมแบมบูใหญ่
ไก่ ไก่
แต่บีขับสบายปะล่ะ
เฮ้ยแต่ขับสบายคือไม่เมื่อยหลังเออไม่รู้สึกว่าแบบปวดเมื่อยหรือล้าเพราะว่าโดยระบบรักษาความปลอดภัยแล้วก็สมรรถนะในการขับขี่ของรถยนต์คันนี้นะอ่ะ
เออ
Subaru Forester นะจ๊ะอ่ะ ถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่
ขนของเองดิ
อ๋อมีก็ไม่ขอแน่หน่อยมันเยอะฝนมันตกเร็วๆ
ภาระ ภาระ ไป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 แล้วทำไมเอาลงมาแค่นี้เมื่อกี้เห็นเอามาเต็มรถเลย
ไม่ ก็เห็นเดี๋ยวฝนจะตกแล้วเขาก็เลยเออสองชุดพอก็ได้เดี๋ยวไปใส่ชุดนี้ต่อ
ถ้างั้นชุดเดียวไหม
นี่เร็วๆอุตส่าห์หอมมาแล้วเร็วๆเดี๋ยวฝนตก เฮ้ย
เกลียดเมียไม่เท่าเกลียดหมวกเมียเธอพกจานดาวเทียมมาด้วยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยท่าเขาใหญ่กว่าท่าฉันอีกว่ะ
ถ่ายดอกหญ้าสบายใจก็ถ่ายเมียอีก เอาล่ะ ชุดที่สองของเมียข้าพเจ้าอยู่ตรงนี้แล้ว นี่
แสดง
อันนี้สวยเลย
เดี๋ยวก่อนมันไม่เห็นหน้า เออ เลิศ
พอหิวข้าว
กินแล้วเหรอ
ไป กินข้าวไปเดี๋ยวของไปเก็บนะพอแค่นี้แล้วต้องตัดปิดกองไปของไปเก็บ
ก็ได้ โอ้อยากได้มุมนั้นอีกนิดนึงได้ไหม
พอแล้ว ยัดยัดเข้าไปเลย
เย
ที่มันกว้างอยู่แล้วเสร็จสิ้นภารกิจวันนี้นะครับในการ
้
surprise เมียซื้อรถให้นะฮะ Subaru Forester สองจุดศูนย์ ไอ เอส ไอ Sight yeah
ว้า
โอเคทุกเพศทุกวัยที่ชอบขับรถแล้วก็ต้องการใส่ของเยอะๆในรถนะอเนกประสงค์มากๆและจริงๆแล้วเมื่อกี้พลอยบอกคือคำนี้คือใช่เลยนี่คือรถญี่ปุ่นที่คุณภาพเทียบเท่ากับรถยุโรปเลยนะมาตรฐานความปลอดภัยดีเยี่ยมสมรรถนะของรถยนต์ดีเยี่ยมและสำหรับคนที่เป็นเจ้าของหรือกำลังคิดจะซื้อก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการซ่อมบำรุงหรือว่าอะไรเนื่องจากว่าตอนนี้
เออ ใช่ อืม
Subaru นะฮะมีโรงงานประกอบรถยนต์ในประเทศไทยแล้วที่สำคัญก็คือมีโชว์รูมมากกว่า สามสิบสี่ สาขาทั่วประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยสบายเลยในเรื่องของการซ่อมบำรุงและสำหรับคนที่อยากทดลองขับนะครับสามารถไปที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับทุกสาขาเลยหรือไม่ก็ไปที่งาน
โอ้ อืม
Big Motor Sale ครับที่ไบเทคบางนาในวันที่
อ่ายี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสิงหาที่บูธ เอ ศูนย์ แปด จ้า
อ่ะก็ไปกันได้นะครับนี่คือรถยนต์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆโอเคกินข้าวได้ยัง
ได้แล้ว
เออควรเถอะไป ไป
<laughs> ไปจ้า ได้ถ่ายรูปแล้ว happy กินข้าว
รถก็ฟรีตากล้องก็ต้องเป็น